สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง I kon E-Saan นะครับ ก็ ช่วงนี้ครับ เห็นยังกระทายไปเรื่อยเนาะครับผม เมื่อวานเลิกงานก็เลยไปถ่ายเดินออกมาก็เห็น คนมาทอดแหผมก็เลยเดินไปคุยกับเขา คุยไปคุยมาก็เป็นคนอีสานบ้านเดียวกัน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นคนไม่ได้ถามก็เป็นคนจังหวัดไหนเนาะคนอีสานไปอยู่ไหนก็ ขยันทำมาหากินแบบนี้ครับหากินง่ายๆคือ เรื่องความ มันจำเป็นเนาะมันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ ทีนี้ ในฐานะที่ผมเป็นอีสานคนอีสานเนาะผมเป็นคน จังหวัดสุรินทร์ครับอยู่อำเภอศรีขอรภูมิก็มาทำมาหากินอยู่กรุงเทพก็ นานหลาย เกือบ สามสิบกว่าปีนะสามสิบกว่าปีก็ มาอยู่กรุงเทพแรกๆก็หวังว่าจะเรียนจบแล้วก็จะกลับบ้านไปอยู่ที่สุรินทร์ทำมาหากินใช้วิชาชีพ ที่เราได้ ใช้วิชาความรู้ที่เราได้จากการเรียนจากการ สอบนะครับไปทำมาหากินอยู่ที่บ้านสุดท้ายก็ยังไม่ได้กลับอยู่ดีก็มีแต่ครอบครัวกลับไป ก็กลับไปอยู่ที่โคราช โคราชก็เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคอีสานนะเป็นประตูสู่อีสานติดกับจังหวัด สระบุรีนะก็ถึงเรียกว่าสระบุรีเลี้ยวขวา สำหรับเรื่องนี้ก็จะมา พูดถึง แรงงานเนาะ ก็แรงงานใน ถ้าพูดภาษาอีสานเออไม่ใช่ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าแรงงานต่างด้าวนะครับก็มีประเด็นกันขึ้นมาว่าทำไมคน เราต้องเรียกคน กัมพูชาคนเมียนมาคน ลาวนะว่าเป็นแรงงานต่างด้าว คำว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ย อาจจะใช้เฉพาะสาม สามประเทศนี้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันมีกฎหมาย หรือประกาศอะไรนี่แหละออกมาใช้สำหรับแรงงานต่างด้าวสามสัญชาตินี้ที่ให้ให้สิทธิ์เป็นการกฎหมายฉบับนี้ให้สิทธิ์นะครับให้สิทธิ์กับ พี่น้องชาวเมียนมาชาวลาวชาวกัมพูชา สามสัญชาตินี้นะครับให้มีสิทธิ์เข้ามาทำงาน ในประเทศไทยเป็นงานบางประเภทนะแต่คำว่าต่างด้าวเนี่ยตามพรบสัญชาติ กฎหมายสัญชาตินะครับ คำว่าต่างด้าวเนี่ยหมายถึงทุกคนที่เป็นคน ต่างชาติที่ไม่ใช่คนมีสัญชาติไทย มันไม่ได้ คำว่าด้าวนะคำว่าด้าวก็น่าจะเป็นคำโบราณนะแปลว่าพื้นที่แผ่นดินหรือประเทศนะฮะ นะครับก็ไม่ได้เป็นการดูถูกหรือเหยียดหยามหรือ หรือบูลลี่อะไรนะครับ ทีนี้ ในฐานะที่ผม เคยทำงานไม่ใช่เคยทำงานนะเคยดูแลเรื่อง ทำทำงานเกี่ยวกับแรงงานบ้างนะแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวนะก็เป็น แรงงานในไทยนี่แหละนะครับก็จะมีการ ไปดูแลขึ้น ขึ้นลงขึ้นศาลอะไรเนี่ยนะครับตอนนี้ผมเห็น แถวหมู่บ้านผมนี่แหละผมอยู่แถวดอนเมืองเนาะ เมื่อวานก็เมื่อไม่ใช่เมื่อเอออ่าใช่เมื่อวานเมื่อวานผมก็ไปซื้อ วันก่อนวันก่อน ไปซื้อของก็เห็นมี เห็นมีแรง ผู้ <coughs> หญิงสองคน มานั่งอยู่ที่หน้าร้าน ก็สังเกตสำเนียงแล้วผมก็เลยก็ไปถามเลยว่าเป็นคนมาจากฝั่งนะฝั่งกัมพูชาใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่ครับเยอะนะฮะเยอะกัมพูชาแถวในซอยเรานี่ก็เยอะ ก็มาบางคนก็มาประกอบอาชีพ สงวนสำหรับคนไทยนะครับค้าขายนี่ก็เห็นมีมาขายไอศครีมขับปั่น ขับมอเตอร์ไซค์ สามล้อพ่วงข้างนะเขาเรียกมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะขายไอศครีมอยู่อันนี้คือผิดกฎหมายนะครับ ทีนี้ก็จะมา พูดถึงว่าทำไมประเทศไทยถึง ให้สิทธิ์แรงงานสาม พี่น้องสามสัญชาติเนี่ยนะครับเฉพาะสามสัญชาตินี้ถึงได้ให้มีสิทธิ์เข้ามาทำงานในประเทศไทยโดยก่อนโดยข้อตกลงพิเศษนะครับก็เรียกว่า เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู หรือ ไม่รู้บันทึกความเข้าใจนะครับระหว่างสามสัญชาติก็คือเป็นการคือประเทศไทยตอนนี้มันค่อนข้างจะขาดแรงงานนะครับขาดแรงงาน เพราะว่าคนไทยเกิดน้อยแล้วก็ คนไทยก็ยังติดเรื่องปัญหาเรื่องเรียน เรื่องเรียนคือส่วนมากเนี่ย ตามกฎหมายไทยให้ให้คนที่มีอายุต้องที่จะทำงานได้นะครับต้องไม่ต่ำกว่าสิบห้าปี แต่มันก็มีค่านิยมของคนไทยว่า คนที่ควรจะทำงานมาทำงานเนี่ยมันก็ควรจะอายุ สิบแปด สิบเก้า ปี เพราะว่าอายุสิบห้าปีนี่คือจบมสาม จบมสาม ก็ยังทำงานไม่ได้เพราะถือว่าเป็นเด็กอยู่ ไม่ใช่ทำงานไม่ได้คือพ่อแม่ ส่วนมากยังยังไม่ให้มาทำงานถ้ายังเลี้ยงได้ก็เลี้ยงกันต่อไปบางคนเลี้ยงพ่อแม่เรียนส่งเรียนจนจบปริญญาเอกยังไม่มีงานทำเกาะพ่อแม่อยู่อย่างนั้นนะครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องว่าทำไมประเทศไทยถึงขาดแคลนแรงงานเพราะว่า ประเทศไทยคนเกิดน้อยนะครับ คนหนุ่มสาวไม่นิยมแต่งงาน ไม่นิยมมีครอบครัว แต่งงานแล้วก็มีลูกแค่คนหนึ่ง หรือไม่มีลูกเลยก็มี เขาไม่ไม่ผมก็ไม่ทราบว่าเหตุผลใดเขาถึงไม่อยากจะมีลูก เพราะว่าอยาก <coughs> ยุงนะครับ อย่างผมก็มีสองคนก็โตกันหมดแล้ว ลูกสาวก็เพิ่งได้ทำงานไม่กี่เดือนอายุยี่สิบห้าแล้ว ลูกชายก็อายุ ย่างเข้ายี่สิบสามมันยังนอนอยู่บ้าน ให้พ่อแม่เลี้ยงอยู่เลยนี่เห็นไหมนี่คือคนไทยนะก็ไม่ใช่ว่าขี้เกียจไหม ค่านิยมมันเป็นอย่างนั้นว่า ถ้ามีกำลังแรงกายมีกำลังมีมีทุนนะฮะมีทุนในการส่งเรียนก็อยากจะให้ลูกเรียนจบปริญญาตรี จบปริญญาตรีก็อยากเรียนโทไหมถ้าเรียนโทก็ไปเรียนอะไรเงี้ยนี่คือทัศนคติของ ของพ่อแม่คนไทยในสมัยนี้นะครับก็เลยมันทำให้ แล้วงานที่ใช้แรงใช้แรงงาน เป็นว่าตากแดดตากลมทำงานในที่สูง ทำงานใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนคนไทยจะ ค่อนข้างจะ ปฏิเสธนั่นแหละนะไม่ว่าหรอกแต่จะว่าขี้เกียจไหมมันก็เขาเลือกได้นะเขาเลือกได้เขาก็ต้องเลือก ถ้าจะเป็นบ้างตอนนี้ก็เห็น งาน ปั๊มน้ำมันนะครับพนักงานเติมเติมน้ำมันบ้านเราใช้พนักงานเติมน้ำมันอยู่มันไม่ได้เป็นแบบว่าเติมด้วยตัวเองเหมือนต่างประเทศเขาเนาะ ก็เลยใช้วันนั้นผมก็ไปส่วนมากจะเป็น ชาว ชาว จะเรียกพม่าไหมมันไม่น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นวันนั้นที่ผมเจอก็คือชาวมอญนะครับผมเจออยู่เอ้ยกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงครับ ผมเจออยู่แถววังน้อยสระแถววังน้อยวังน้อยนี่อยุธยาแล้วก็แถวสระบุรีก็เยอะนะแถวแก่งคอยเนี่ย แทบจะทั้งปั๊มเลยล่ะนะ แม้กระทั่งคนเก็บเงินนะ <coughs> คนเก็บเงินเนี่ยยังเป็นชาว กะเหรี่ยงนะก็เขาไว้ <coughs> นายจ้างไว้ใจขนาดนั้นว่าเออ ให้คุณเก็บเงินแบบแทบจะทั้งลานอ่ะทีนี้ ตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะพนักงานเติมน้ำมันหรือพนักงานเขาเรียกพนักงานหน้าลานนะครับพนักงานในร้านในปั๊มนะผมเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแคชเชียร์ก็เป็นคน เป็นต่างด้าวแล้วนะครับเป็นน่าจะเป็นกะเหรี่ยงนะแคชเชียร์เนี่ยเห็นไหม คือตอนนี้ ประเทศไทยเนี่ยเปิดกว้างมากกับการสามารถให้คุณทำงานเป็นเก็บเงินรักษาเงินได้เลยไม่ว่าจะเป็นชาวต่างด้าวชาวต่างชาตินะฮะ มันก็เป็นความโชคดีของ ของ พี่น้องทางนู้นนะถ้าเรามาอยู่แล้วเราทำประพฤติดี ประพฤติดีเป็น ก็เรียกเป็นที่น่าไว้ใจของนายจ้างหัวหน้างานนะก็เขาก็แตกต่างเงินเดือนเท่าที่ผมทราบก็ ไม่ต่ำกว่าคนไทยนะฮะแล้วก็มีสิทธิมีสวัสดิการสังคมมีอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดถ้าเข้ามาถูกชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็อีกอย่างคือ ผมก็เห็นเยอะเนาะหนุ่มลาวเอ้ยหนุ่มไทยหนุ่มไทยนะครับหนุ่มไทยแต่งงานกับสาวลาวสาวลาวนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับที่หนุ่มไทยแต่งงานด้วยเพราะว่า คน E-Saan กับคน กับคนลาวก็ไม่ต่างกัน ผมก็มีเชื้อลาวนะ ถ้านับย้อนไปนะ ก็แม่ผมบอกว่ายายเนี่ยเป็นคนมาจากเวียงจันทร์เลยนะครับ ก็ร้อยกว่าปีมาแล้ว เพราะว่าแม่ผมก็อายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็ท่านก็เสียไปแล้วนะครับ ผมก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ เชื้อลาวนะครับ ก็ฝากความห่วงใยไปทาง ประเทศลาวด้วยนะครับ ขอให้ปัญหามันยุติไวๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อเรื่องอะไรก็แก้ปัญหากันเองนะฮะ เพราะว่าไม่ ไม่อยากจะไปวิจารณ์นะฮะ เพราะไม่มีความรู้นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ เด็กลาว เออไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เด็กลาว เด็ก เด็กที่ เด็กที่มาเกิดในประเทศไทย ถึงถ้า พ่อแม่เป็นคนที่เข้ามาอาศัยอยู่ใน ประเทศไทยโดยชอบด้วยกฎหมายในตามที่ที่ผมไปอ่านมาเนาะ มันรู้สึกจะไม่มีข้อยกเว้นหรอกว่า เด็กไทย เด็กที่เกิดในที่นี่เนี่ยฮะ สามารถ ได้สัญชาติไทยด้วยนะครับ แล้วก็ คือแต่ก่อนไม่ให้ ตอนนี้ให้แล้ว ให้สัญชาติไทยนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์เรียนหนังสือ ได้รับสวัสดิการทุกอย่าง เงินช่วยเหลือทุกอย่างนะ เหมือนเด็กไทยทุก ทุกคน เพราะว่าในมุมมองของผมว่าเด็กเหล่านี้ ถ้าเขาโตเกิดและโตที่ประเทศไทยเรียนรู้วัฒนธรรมไทยภาษาไทยเนี่ย โอกาสที่เขาจะกลับไปอยู่ ประเทศ พ่อแม่เขาเนี่ยมันก็คงยากนะ ทีนี้มันก็มีที่ผมจะแนะนำเรื่องพูดถึงเรื่องสัญชาติไทยเนาะ ถ้าเด็กที่เกิดในประเทศไทยแม่เป็นคนไทยนะครับ เด็กที่เกิดในประเทศไทยแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นคนต่างด้าว เด็กได้สัญชาติไทยนะครับ เด็กที่ แม่เป็นคนไทยไปเกิดอยู่ต่างชาติ ไปเกิดอยู่ต่างประเทศได้สัญชาติไทยนะครับ เด็กที่ มีพ่อเป็นคนไทย แต่พ่อกับแม่ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ถ้าแม่ไม่ได้เป็นคนไทยได้ ถ้าเกิดอยู่ต่างด้าวนะครับ อาจ อาจจะไม่ได้สัญชาติไทยนะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำงานละ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องของผมนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ